ดูตา ดูมองสายตาคู่นั้นน่ะ เก็ตเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรแต่กูเดาว่าผมเช็ดเท้า
เอายัง
กูจะรอดูว่าทำไม
อินเสิร์ตแป๊บนึง
กระเป๋าเดิน
โอ้ ฮึบฮึบฮึบตาฮึบไว้ สวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ICE PERACHET ที่ไม่ได้ทำแบบนานมากๆนะฮะก็วันนี้เป็นวันพิเศษของผมเลยนะครับ วันนี้คือ วันเกิดคุณไอซ์ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกัน เป็น วอล์กหนึ่งวันนะครับ วันนี้เราจะไปทำบุญเสริมสิริมงคลและเสริมดวงในการทำงานนะครับผม
มาแล้ว ของขวัญวันนี้สัญญาจะทำให้น้ำตาตก
<laughs> ไปเดี๋ยวออกเดินทางก่อนเดี๋ยวแบตหมดบ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนคือ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าตั้งแต่วันเกิดตัวเองแล้วนะตั้งแต่วันที่สิบสามมีนา ที่ผ่านมาทุกคนแต่นี่แบบ กว่าจะตัดเสร็จก็รอไปเป็นเดือนเลย ในวันนี้ก็จะจะให้ทุกคนชมนะครับว่าก็คือเราไปไหนมาบ้างนะ ก็คือ เริ่มจากที่แรกก่อนเลยคือไปวัดทำบุญก่อน อย่างที่บอกในต้นคลิปคือ ทำบุญเสริมสิริมงคลในวันเกิดตัวเองนะครับ ก็ได้ฮีลใจนะ แล้วก็จะได้แบบ มีแรงทำงานต่อ แล้วเดี๋ยวตอนเย็น ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆกัน ไปดูว่าเราจะไปที่ไหนจะต่อ
วันนี้คุณพาพาไปไหนครับ
โอ้ร้อนร้อน
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดโพธิญาณนะครับ จังหวัดพิษณุโลกเนาะคือวัดเนี้ยเรามาทำบุญตั้งแต่เรามาเรียนพิษณุโลกแล้วแหละล่าสุดเขามีวัวด้วยทุกคนคือแบบน้องวัวน่ารักมากๆเลยนะ
มาเร็วกินนะเปล่า กินนะเปล่า
คนละ
กินนะ
ชอบ
กินนะเปล่าเอือ เอือ
อย่าน้ำลายกระเด็น
ยิ้มหน่อย เออ มันแซ่บบอ มันแซ่บไหม อาปาก เอา อาปากดิ
เออ เดี๋ยวเคยตัว
เอากิน หมดแล้วนะ เดี๋ยวมาให้ใหม่ อะไรอย่างงี้แล้วอย่างงี้ใครดูแล
สองคน
หมอต้องมาดูแลไหมไปฉี่
เนี่ย
ยืนฉี่น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
หมายถึงตัวจริงเลยนะ หยุด
ดูตา ดูมองสายตาคู่นั้นน่ะ ก็ ยังวะ ไปเดี๋ยวเราไปเออคาเฟ่สันติสุขนะครับเป็นคาเฟ่ที่เราไปถ่ายนอกรอบกันถ้าใครเห็นในเฟซก็น่าจะเห็นอยู่นะ ที่เราไปถ่ายนอกรอบรับปริญญาเท่ๆอาร์ตๆนิดนึงไปเดี๋ยวเราไปเจอที่นู่น พาเด็กน้อยมาซื้อของครับ สรุปว่าคุณพายไม่ได้นะครับร้านนี้ คุณพายเขาอยากได้มอลลี่สเปซนะ ที่มันเป็นตัวแบบตัวอวกาศอะ ตัวหา
อยากได้ตัวนี้
ตัวใหญ่นะ
ถามได้นะครับมีให้หมดเลยครับ
ครับ
พี่ครับ มีมอลลี่สเปนไหมคะ
มอลลี่สเปซ
มอลลี่สเปซจะเหลือเป็นเวอร์ชันแรกครับ
ดูดิ
กล่องสีเทาครับหนึ่งแต่ว่าหนึ่งร้อยครับ
นี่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 
อ๋อ อันนี้เป็นแบบไหน
อ่าน่าจะเป็นเวอร์ชันแรกครับ
อ๋อ
เรียซีซั่นไอ้
ไอ้กล่องกล่องสีดำไม่มีแล้วค่ะ
น้ำเขียว
ดำ
อ่าหมดแล้วครับเวอร์ชันสอง
หมด อ๋อ
ใช่แต่ว่าของเข้า
เปิดซีซั่นแรกเอาซีซั่นแรกก่อนมาละ
เศร้า
แต่เวอร์ชันแรกก็น่ารักนะ
เอาไหน
เลือกเลย จำจี้จำจี้
มันมีตัวอะไรบ้าง แคนดี้เจลลี่คริสต์มาส ปอนบ๊อบปอ เอากล่องริม
เอากล่องรีบ ไปดูอะไรมาหรือเปล่ากล่องรีบ พี่เขาสับไปหมดแล้ว นั่นน่ะ
ไม่เดี๋ยวที่สิบห้าทำงาน
โอเคครับ
มีมีรวบครับผมนะครับมีรวบยอดไหมแบบทำทุกงานแล้วก็มาสรุป
ครับ
หนูเป็นคนเก็บตังค์นะ
อ่าแต่อุ้ย
เป็นไงล่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
หนูขโมยมาซื้อ
จนได้นะฮะจนได้จนแล้วจนรอด ได้จนได้ สวัสดีครับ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  ร้าน ร้านนี้เขา
เดี๋ยวรอซื้อที่ดินใหม่ก่อนนะครับ
ทำไม
เดี๋ยวก็จะทำที่จอดรถให้
ทำ ทำที่จอดรถใช่ไหมพี่ พี่เด็กจะบอกว่า
เอาเปิดก่อนดิ
ยังไม่ได้
ร้านนี้เขาเขามีอะไรเด็ด
โอ้ยถ่ายอะไรด้วยเนี่ย
สาวๆร้านนี้เยอะเพราะว่าคนชงหล่อครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่มีคอนเซ็ปต์อย่างเดียวนะ
ยินดีต้อนรับสู่สติสุขคาเฟ่นะครับ
มีคอนเซ็ปต์อย่างเดียว
เออ
เรื่องในร้านให้จบในร้านนะ
มันบอกแล้ว
เอายังเอายัง เก็บเปล่า
ไม่ใช่
เอ้ยสีเขียวที่พี่เตยจะเอาเนี่ย
น้อง watermelon น้องแตงโม
น้องแตงโมอ่ะ
มันมีการ์ดอยู่อ่ะเนี่ยการ์ดการ์ด
นี่ไง
ตัวแรกเลย
เออ
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้นี่เนี่ยปืนปืน
อ๋อ
นี่ไงใส่ตรงนี้
อันนี้
ไม่นี่ไงตัวนี้ตัวนี้
อ่า
รุ่นรุ่นละลายซับนะครับแล้วเงินในกระเป๋าคุณก็จะไม่เหลือ
อ่าอ่า จริงจริง
เอาเลยไหมเดี๋ยวพาทัวร์พาทัวร์ร้านเลย
ฮะ อ่าได้เลย
อันนี้พี่เจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
ศิลปินที่ร้านแล้วก็พ่อค้าแว่น
ศิลปินที่นะ โอ
ต้อนรับสู่สติสุคาเฟ่นะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
โอเค
vlog หนึ่งวันวันเกิดน้องไอซ์ครับ
ใช่ครับ
ก็ happy birthday น้องด้วยครับผมมีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรง
โอ้ขอบคุณมากมากเลย
งานเยอะๆตลอดปีเลย
สาธุสาธุเลยครับผม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าที่ร้านมีอะไรบ้างครับสติสุข
อ่าใช่เดี๋ยวเริ่มแต่หน้าร้านเลย
เริ่ม location แรกก็จะเป็น
เริ่มจากต้นไม้ต้นนี้
ใช่ต้นนี้เลย
ต้นไม้นี้เลยใช่ไหม
ใช่เลย ต้นนี้จะต้นไหนต้นข้างต้นไม้หรือเปล่า
ใช่ใช่ก็รถคันนี้ครับจะเป็นรถที่แบบว่าเหมือนจุดเช็คอินของที่ร้านครับใครมาก็ต้องถ่ายคู่กับรถครับเหมือนมาไม่ถึงเนาะถ้ามาไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้
อืม อืม ส่วนใหญ่จะเป็นมุมยอดฮิต
ใช่มุมยอดฮิตเลยครับผม
อืม
แสงลงพอดีแบบองค์ประกอบได้ชัดเลย
ใช่ใช่ ถ้าใครติดตามเพจมันจะมีเพจใช่ไหมอ่าใช่มีเพจ
อ่าใช่ถ้ามีเพจอยู่ก็จะจะเห็นคนลงมุมเนี้ยเยอะเยอะมาก
ใช่ จะออกแนว street
นี่ครับผมมือมือจับเปิดร้าน โคตรเท่
อืม มารอบนั้นคือตกใจมาก
ของเนี้ย
<laughs> เหมือนจับมือใคร
ใคร ใครที่ไม่เคยมามาครั้งแรกตกใจหมดไปหมดโซนแว่น
เออใช่
แว่นตาวินเทจ
อืม
ของต่างๆนานา accessory นาฬิกามีครบทุกอย่าง คือมาที่เนี่ยคือครบจบที่เดียวครับผมไม่ต้องห่วงว่า จะไม่ได้อะไรกลับบ้าน
คือ อ่าใช่ใครไม่มีพ็อปใช่ไหมใครไม่มีพ็อปถ่ายรูปนี่ข้างในร้านได้เลย
เสียตังค์แน่นอน ใช่ใครไม่มีพร้อมก็คือมาโดนได้เลยซื้อปุ๊บใส่ถ่ายก็มี แล้วก็
อ่าชอบธีมสี
ถ้าไม่นับชั้นลอยก็มีห้าชั้นนะอันนี้คือชั้นที่สี่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นมุมใหม่ของที่ร้านครับก็จะถ่ายรูปได้
อืมเออคือวันนั้นน่ะเรามาถ่ายนอกรอบมากลางคืน
อืม
เอ๊ะมาเห็นตอนเป็นกลางวัน
เดี๋ยวเห็นว่า
พอไอไม่ได้ทำ vlog มานานมากตั้งแต่เรียนปีสองตั้งแต่ถ่ายภาพก็ไม่ทำเลย
ก็คือไปโฟกัสกับงานถ่ายภาพมาก
ใช่ ก็เพิ่งจะหันกลับมาทำแล้วก็ ยังพูดแบบไม่ไม่ค่อยอันนี้ก็ยังเขินกล้องไปบ้างใช่ใช่ถึงแม้ว่าเราเป็นช่างภาพเองก็จริงแต่แบบบางทีการที่เราแบบคุยหน้ากล้องอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีการเขินบ้างแบบว่าเอ้ยคนนั้นมองคนนี้มองอะไรใช่
ใช่แล้ว ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะ ใครมาอะไรอยากจะเขียนอะไร ทิ้งไว้ที่นี่ ให้มันจบที่นี่ได้ก็จะเขียน
อืม สวัสดีและนี่คือที่ที่ สี่ใช่ไหม ที่ที่สี่ เราอยู่ที่ อาป่าทะเลเผานะครับทุกคนก็นัด ทีมช่างภาพมา กินวันนี้นะฮะ ก็เขาอยากกินกันหลายวันแล้วแหละแล้วทีนี้มันตรงก็เลยแบบนัดกินกันพอดี
แล้วเลย
ภาพไม่เห็นแต่มองไม่ดีเดี๋ยวนะ
อะไร
ปากไอ้ผ่ามันยากเว้ยมันจะขี้ไปพี่ชิ้นเดียวไปทางนั้นนี่ใส่ตั้งสามสี่ผ่า
ไม่คนมาช้า
อะไรนะครับ
ไม่ใช่มันคือเนื้อ
ผมเตรียมของสัมมนาคุณไว้ให้คุณแล้ว
ว่าแล้วมาช้า
เอ้ยพระพุทธรูปองค์กี่ร้อยนะ
ฮะ
สี่ร้อยเก้าเก้า รับบูชา
ใช่บูชามาตะกี้เลย
ใช่ของขวัญที่ไอซ์จะได้วันนี้คือของของขวัญที่พี่อยากได้ตอนเด็กๆสังฆทาน
ๆสังฆทาน
อ้าวแล้วตอนบวชไม่ได้อะ
อะไรนะ
ตอนบวชไม่ได้อะ
ไม่ชี้ไปหมดแล้ว
ไปเดินมาใหม่เอาแบบไม่รู้
Happy birthday ไอ้คอมคอมจังหวัดนะเราอะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you ช่วง
birthday to you
ช่วงนี้ดูดำดงเยอะช่วงนี้ดูดำดงเยอะก็จะก็จะไม่ค่อยคล่อมคีย์หน่อย
ขอ Happy birthday เวอร์ชันอินเดียหน่อยฮะ
Happy birthday
เฮ้ยเขาห้ามใช้ปากเป่าเขาใช้ให้ใช้จมูก
ไม่ใช่
คุณรู้เรื่องคุณรู้เรื่องคุณรู้เรื่อง
ไม่ใช่เทียน
เดี๋ยว
ภาษา
เอ
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากนะฮะ
ใครจะเทียนไม่ใช่เหรอเค้กเคียวกลับเนี่ย
เออใช่เพราะว่าพี่ต้องไปงานอื่นต่อ
ไม่ได้เหรอ
ทุกของานเยอะๆทั้งทีมทั้งทุกคนด้วย
ได้เลยครับ
เฮ้ยไม่เอางานเยอะอย่างเดียว
เอาตังค์ด้วย
โอเค
เอาเงินด้วยงานเยอะแล้วก็งานเยอะด้วยเออ
ประสบการณ์มาแล้วงานฟรีทั้งปีเลยกู
ไม่มันมีความซีมิเนติก
พี่เป็นคนสุนทรี จะเอาให้ไอ้ดีกีตาร์พี่ร้องเพลง
เอาไว้เอาไว้ไม่ได้ที่ไหนริมทะเล มันเล่นได้
ได้
ได้ใช่ไหมเดี๋ยวแกเล่นเลย
พี่ test แล้วได้ดูเลย
โอเค
นะเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง
โอเค
อยากได้เพลงอะไร
ฮะ
ดาวหางฮาร์เลย์
อ่า
ได้เดี๋ยวพี่จัดการ
ไหนลองสักหนึ่งที
ฮะ
กูลืม
กูลืมแล้ว ตอนแรกร้องไงนะ
อันนี้คือใกล้เลยใช่ไหม
มันเป็นมุมกล้อง
ยิงครับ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 เจ้าของ
เล่นมาโค
ยิงยิงโอเคได้ได้
วันนี้หนูไปร้านกิฟต์ช็อปมันเพิ่งหยิบถุงกระต่ายมาให้หนูเล่นด้วยวันนี้
น่ารักอันนี้มันยังไม่ถึงสงกรานต์เลยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรแต่กูเดาว่าผมเช็ดเท้า
แป๊บนึง insert แป๊บนึง
เอาผมจะเท้าเหรอ วันนั้นพี่ไป นอนโรงแรมกูนึกว่าผ้าเช็ดตัว
ไปไปทุกรอบต้องเห็นนะ ต้องเห็นนะ
เออ
เออ
ไม่ได้กระจกโอเคได้
อะไรวะเนี่ย
insert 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 คนว่ารางวัล
อันนี้อะไรเรากำลังจะไปไหนกัน ไปทะเล เดือนหน้า เดือนหน้าเลยนะ
อันเนี้ยพี่ซื้อมาเล่นเองของไอ้อันนี้
ฮะโอเคขอบคุณมากพี่
โอเค กูต้องเห็นมึงไงเล่นนะมึงต้องไปนั่งเล่นซ้ายแบบ โอเคกูเดาไป
อันนี้อันนี้อันนี้ไปขุดหาหอยแครง ไปหาหอย
ขออนุญาต insert แป๊บนึงนะครับ
เอาต่อไป
ฮะมีด้วยเหรอ
เอาออกมาพี่เขามีเซอร์ไพรส์ด้วยต้องเซอร์ไพรส์อะไรพี่
เดี๋ยวพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
อ้าวมีเซอร์ไพรส์ insert กุ้งก่อน
เอายัง
กูจะรอดูถ้ามัน
insert แป๊บนึง
กระเป๋าเดินทางไปทะเล
อาจจะไปทะเลไง เราต้องเจอกระเป๋าเดินทาง
มีรถด้วยนะ
นี่
มันมีล้อรถ
มีล้อรถไปต่อขับไปทะเล
ปรับซ้ายได้ไหม
พยายามแป๊บนึง
เล่นด้วยกันได้ผมเกือบเอามาเหมือนกัน
เอาไปข้างเดียว
ไปเดินดูใน
อิน insert แป๊บนึงนะครับ ขอ insert นะสามสองหนึ่งมองกล้องจ้าดีมากครับ
ขอสาวหอมแก้มกันนิดนึงครับ
ไม่ใช่
เอาถุงให้ถุงด้วย
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอให้ ตัวเองวะ โอ้กับกล้องได้ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีนะครับ ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆปังๆรวยๆนะครับผม สาธุครับ ไปไปให้ทุกคนอวยพร
อ่าทุกคนถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้ทุกคนอวยพรกับไอ้หน่อยไปยืนข้างไอ้หน่อย
ทุกคนพวกคำว่ารวยมาพร้อมกันนะครับ
รับยัง
มองเห็นปะวะ
เห็นไหม
เอาเอาเอารวยสั้นดีกว่าเอารวยสั้นดีกว่าร
วยสั้นจะได้เน้น
เอาพร้อม หนึ่งสองสามรวยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดที่ ดีมากๆเลยได้ ของขวัญที่อะไรก็ไม่รู้โอเคขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับมากินร่วมกันแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดขอให้มีงานเงินเข้ามาเยอะปังๆนะครับบ๊ายบายงั้นก็ปิดคลิปแค่นี้ขอบคุณทุกคนจริงนะครับ ที่รับชมบ๊ายบาย
หนูเดี๋ยวหนูเดินถือไปแล้วหนูจิ้มให้เลย
ไป โอ้โห ฮึบฮึบฮึบตาฮึบไว้ เอาวะเอาวะเฮ้ยเอาวะ
ตัวเขียว
ตัวไหน
ตัวเขียว
เขียวมีแถมไหม
น้องห้าทุ่มแล้วหนูเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน
มามามา
ตั้งแต่เราคุยกันว่ามันจะได้กลับมาไอ้เจ้านั้นของของขวัญวันเกิดกูปะ
ไม่ใช่นี่ของกูของมึงได้ไปแล้วไง ของมึงไม่ได้ไปแล้ว
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อะไรนะครับ อ้าวมึงไม่ถามอ่ะ
ไปไงไปไง
ป๋าป๋าผมรู้สึกเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเสียเยอะกว่ากินหมูกระทะ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมมาป๋าผมมาป๋าผมมาป๋าครับ
ผมผมใช้ดอกเดียวแก้ปัญหาดีกว่าครับอย่าไปคิดดอกเลย
ใช่